คุณยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหม
ประเทศเพิ่มเป็นอีกสามจังหวัดด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่สีแดง
มีมาตรการที่เข้มข้นกว่ายัง
กำหนดให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจกับเอกชน อันนี้สรุปเลยว่า work from home ให้มากที่สุด
ต้องไม่กระทบกับการบริหารราชการแผ่นดินที่สำคัญและการบริการประชาชน ให้เรียนกันแบบออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยสถานการณ์รุนแรงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สกร.อำเภอเมืองชลบุรี โดยนายไพรัตน์ เนื่องเกต ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรี เร่งหาวิธีและดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ เนื่องจากประกาศของสคบในขณะนั้น ทำให้ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบพบกลุ่มนักศึกษาได้ ผอ.ไพรัตน์ เนื่องเกต ได้เล็งเห็นว่าบริบทของอำเภอเมืองชลบุรีนั้นเป็นนิคมอุตสาหกรรม และนักศึกษาของสกร.อำเภอเมืองชลบุรี ร้อยละแปดสิบ เป็นวัยรุ่น อายุ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งมีสมาร์ทโฟนใช้ในชีวิตประจำวัน จึงถือโอกาสนี้เขียนแอปพลิเคชัน MChon ในรูปแบบสมาร์ทโฟน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน พวกเราเตรียมการ พวกเราเตรียมคน สำหรับยุคดิจิทัล เราจะไม่หยุดพัฒนา เพื่อนักศึกษาของพวกเรา ห้องเรียนสมาร์ทโฟน เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา ด้วยแอป MChon
หลังจากที่นักศึกษาได้ติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าไปดูได้ที่เมนู นักศึกษา เมื่อเข้ามาแล้ว นักศึกษาจะพบเมนูที่นักศึกษาจะใช้ วิชาที่ลงทะเบียน กิจกรรมกพช ผลการเรียนทั้งหมด วันเวลา สถานที่ และห้องสอบ ในเมนูเรียนออนไลน์ นักศึกษาเข้าไปแล้วจะพบ สกรตำบล ให้นักศึกษาเลือกในสกรตำบลที่นักศึกษาเรียนอยู่ จากนั้นกดเลือกครูประจำกลุ่ม และระดับที่นักศึกษาเรียนอยู่ และนักศึกษาจะพบกับรายวิชาที่ได้ลงทะเบียนเรียนไว้ รวมถึงใบงานและกิจกรรมต่างๆที่ครูประจำกลุ่มได้ลงไว้ในแอป MChon เมื่อเข้ามาแล้วนักศึกษาจะพบวิชาที่ลงทะเบียนเรียน เลือกระดับที่นักศึกษาเรียนอยู่ ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วจะพบกับรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน อาจารย์ประจำกลุ่ม และสถานที่พบกลุ่ม และเมนูถัดไปกิจกรรมกพช เมื่อนักศึกษาเข้ามาแล้วให้เลือกระดับที่นักศึกษาเรียนอยู่ ใส่เลขบัตรประชาชน และกดตกลง จะพบกิจกรรมกพช ทั้งหมดที่นักศึกษาได้ทำตั้งแต่ลงทะเบียนเรียนจนถึงภาคเรียนปัจจุบัน และบนแถบเมนูนี้นักศึกษาสามารถคำนวณจำนวนกพช และเช็คกพช ให้ครบตามโครงสร้างหลักสูตรได้ค่ะ และเมนูถัดไปผลการเรียนทั้งหมด ให้นักศึกษาเลือกระดับที่นักศึกษาเรียนอยู่ เมื่อเข้าไปแล้วใส่เลขบัตรประชาชน กดตกลง จะพบรายวิชาที่นักศึกษาได้ลงทะเบียนเรียน รวมถึงผลการเรียนที่นักศึกษาเรียนมา และในช่องที่ไม่มีผลการเรียน เป็นรายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนปัจจุบันค่ะ และในส่วนของแถบเมนูวันเวลาสถานที่และห้องสอบ นักศึกษาสามารถกดเข้าไป เลือกระดับที่นักศึกษาเรียนอยู่ ใส่เลขบัตรประชาชนของตนเอง และนักศึกษาก็จะเห็นวันเวลาสถานที่และห้องสอบ รวมถึงสนามสอบที่ใช้สอบในภาคเรียนนี้ค่ะ ซึ่งนักศึกษาก็จะสามารถเช็คเวลาสอบ สถานที่สอบเพื่อไม่ให้พลาดในการสอบครั้งนี้ค่ะ